คุณกระทิง
ครับ
มีเอ่อ message นิดนึง
ครับ
คือในฐานะที่พี่กระทิงเนี่ยเป็นรุ่นพี่ในวงการ
ครับผม
เรียกว่ายืนระยะมาประมาณหนึ่ง
อ่า
และน้องไมกี้ก็เป็นน้องใหม่ในวงการ
อ่าฮะ
เลยอยากจะรู้ว่ามีอะไรอยากจะสอนน้องไหม
อ่ะคือน้องเขาเป็นคนเรียบร้อยเขาเป็นคน
ใช่คือน้องไมกี้เนี่ยเป็นคนแบบ
เขาเป็นคนแบบ
เอางี้เหมือนเหมือนมีนิชคุณแรกๆอ่ะ
คือ คุณอยากจะคายตะขาบอะไรให้น้องเขา
ปลดปล่อยความเป็นตัวเองออกมาเนาะ แรกๆพี่ก็เป็นอย่างนี้แหละ
สอนหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแรกๆคุณเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่ ผมเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลยครับ
คือเสมอต้นเสมอปลาย
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็แต่พี่ขออย่างเดียว
ขออะไร
เวลาเป็นเรื่องสำคัญมาก
อย่าทำแบบใคร
อย่า
อย่า
อย่าสายน้องพี่พูดจริงอย่างนี้
อย่าสายแบบใคร
เรื่องเดียว
อย่าสายแบบใคร
เออน่ะ เอาเป็นว่าพี่ไม่พลาดใครดีกว่าแต่เราเวลาไมกี้แบบพี่ว่าไมกี้ไปอีกไกล
คือต้องตรงเวลาต้องตรงเวลา
อย่ามาสาย ใช่อย่ามาสาย
เออแล้วต้องมีอะไรอีกต้อง
อย่างนี้พี่เซ็นเสร็จแล้วเหรอ
เขาเซ็นเสร็จแล้ว
เขาจะกลับแล้ว
เอาเสร็จแล้วครับ
อ้าว
เอ้ยเขาเสร็จแล้ว
เขา แต่ว่าคือตอนนี้เซ็นเสร็จเลยให้เขามาเป็นพิธีกรช่วย
มายืนคุยด้วยกันก่อน
มานั่งคุย
ไม่คือผมจะไปแล้วแหละแต่ผมแวะมาแซวเพื่อนเฉยๆครับ
ยังไม่ให้ไปยังไม่ให้ไปเขายังเซ็นยังไม่เสร็จเลย
อยู่ด้วยกันก่อนจะไปไหน
มีงานมีงานจริง
งานอะไรจะไปคาเฟ่ไหนเราอะชงเจริญเหรอ
งานอะไร คาเฟ่ชงเจริญเหรอ
อะไรนะเขาเรียกอะไรเอ็มห้างใหม่
อ๋อเอเอ็มเอ็มสเปีย
ครับผู้จัดการเปิดร้านจะไปหาครับ
รถติดนะ ไปตอนเนี้ย
ไปได้ครับ ไปได้ไม่ใช่ปัญหา
ร้านอะไรร้านอะไรร้านอะไร
ครับ
ร้านอะไร
อันนี้ก็ยังจำชื่อร้านไม่ได้ครับเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวถ่ายลง
นี่คุณจะไปจริงๆเหรอเนี่ย
จะไปจริงครับ
อ่ามามามาข้างหน้าหน่อยมาข้างหน้าหน่อย
เอา บอกลาหน่อย
เฮ้ยไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเงียบๆผมผมไปเงียบๆได้
ไม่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  อ่ะกระทิง วันนี้คุณทำเวลาได้ดีมากนะ
เรียกว่าเอ่อปรับตัวจากปีที่แล้วมาเยอะ
ครับ
ใช่
มาก
ใช่ครับ
ปีที่แล้วนี่คือกว่าจะเสร็จก็คือรอกระทิงคนเดียว
ใช่
แต่ปีนี้กระทิงก็คือ
ปั๊มตั้งแต่
ไปก่อนแล้ว
ไปก่อน
นักแสดงคนอื่นยังไม่ขึ้นมาบนเวทีกระทิงใส่ก่อนแล้ว
คุณไปซ้อมที่ไหนมาในการเซ็นเนี่ย
ครับก็ซ้อมในสมุดของผมนี่แหละ
มีคนช่วยสอนปะมีคนช่วยซ้อมปะ
ไม่มี ไม่มี
อย่าสั่นดิเวลาจะอย่าสั่นดิ
บอกว่าไม่มี ไม่มีจริงๆครับก็
โอเคเออวันนี้เร็ววันนี้เร็ว
เออเออใช่เพราะว่าผมอยู่ต้นแถวด้วยครับกลัวคนอื่นรอครับเอาจริงๆก็พี่ๆเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยรีบๆเซ็นนะรีบๆเซ็นนะอะไรอย่างนี้ใช่
อ่า อ่า อ่า
แต่ว่าลายเซ็นไม่เหมือนเดิมอย่าโกรธนะ
เหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างครบบ้างไม่ครบบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ใช่ ขาดขาด
อ่ะ
ไม่รู้
ก่อนไปก่อนไปคุณมีผลงานอะไรบ้าง
อ่าตอนนี้มีเรื่องเกมโกงเกมครับผมถ่ายเสร็จไปแล้ว
อ่า
แล้วก็
กับใครนะ
เกมโกงเกมกับพี่ก้าวสุภัสรา
อ่า
จ้า ครับ
ฮะ
อะไร
ฮะ หล่อมาก
อยากจะบอกอะไรกับเขาหน่อยไหมครับ
ครับ
หล่อ
ไอ้โอ้โห
เฮ้ย งานละ
ไอ้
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 อยาก
ไอ้ ยังไงดีเราถามแฟนคลับเราซิว่ายังไง
ไงเมื่อกี้เสียงดังมากเลยพี่
คือมึงเลี้ยงหมาก็ไม่ได้ชนะกู
มันมาเรื่องนี้ได้ยังไงเนี่ย
นี่มาเอาเลยใครบอกหลอกไอ้อีกมานี่เลย
ได้พัดเฉยเลย
ครับ เอาเอาจริงๆก็เดี๋ยวผมต้องไปแล้ว
อ่า
ไปไหนทิ้งไปไหน
ฮะ
ไปไหน
คาเฟ่อะไรนะ
หาซื้อหมาบ้างผม
อ๋อ ไม่เอาจริงไปไปไหนไปไหนไปไหน
ผมเริ่มอยากมาสายหมาแล้ว อ๋อผู้จัดการเปิดร้านครับ
อ๋อร้านชื่อ
อ๋อ
ยังจำชื่อไม่ได้เพิ่งเปิด
อ่า
ผู้
เป็น
อ๋อ
จัดการ
ภาษา
ขายอะไรขายอะไรขายอะไร
ผู้จัดการต้องรู้เรื่องนี้ด้วยเนี่ย
สปาเกตตี้
อ๋อ
เอาอะไรเนี่ย
ขายแค่สปาเกตตี้
อาหารอิตาลีอ่ะ
อ่าอย่างภาษาอิตาลี
ครับ
คุยคุยกันทีคุยกันทีคุยกันที
พูดว่าไง
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดใส่ไมค์ให้พี่ฟังเมื่อกี้ที่ว่าพูดว่าอะไร
พี่ไอซ์หล่อมากค่ะ
อ่า
เอ้า เอาพักเลยด้วย
เอาเสื้อไปเลยเอาเสื้อไปเลยมา
อีกทีนึงพี่ขอเอาเอาเอาดีๆเลย
เออ
กระทิง Khunnarong หล่อกว่าพี่ไอซ์ค่ะ
เออชื่อเต็มมาเอา
เดี๋ยวสแกน คิว อาร์โค้ดเลย ร้อนเลย
นี่ก็จะสแกน คิว อาร์ code อย่างเดียวเลย ทิ้งสายเปย์นี่
เอาจริงผมต้องไปแล้ว
ได้ได้ได้
เอาถ่ายรูปหน่อย ครับ
แล้วมีเรื่องอะไรอีกไหมกระทิง
ก็ตอนนี้มี เกมโกงเกมผมเล่นกับพี่
เก้า
ก้าวสุภัสราครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งรักหักหลังเพิ่งปิดกล้องไปเมื่อวานครับ
อ่า เออมีใครบ้างนะ
ก็เล่น มีทิงมีพี่เกวลินทร์ครับผมแล้วก็มีพายแล้วก็น้องแบม
น้องพาย
น้องแบม
อ๋อ อ๋ออ่าฮะ
แบม น้องแบมก็เล่น ในนี้ด้วยเหรอครับ
น้องแบม
น้องแบมชื่ออะไร
น้องทำไมเสียงอ่อนเสียงหวานทำไมน้องแบมต้องเสียงอ่อนเสียงหวานอะ
น้องแบ ม ขาวมาก
คุณนี่
ใช่ไหม
ชัดเจนมาตลอดอ่ะจริง
คือตั้งแต่น้องเขาเข้ามาในช่องสามนะน้องแบมนะก็ไอซ์ส่งมาเลยขาวจัด
อ่า
คนนั้นเหรอ
ใช่อันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงด้วย
อันนี้เรื่องจริง
เอ๊ะเป็นงั้นไป
เออเออ
แล้วคุณก็จะไปจากตรงนี้แล้วคุณก็ทิ้งงานให้เขาคนนั้น
ครับผมต้อง ใช่ครับ
โอเค
คือทิ้งบอมไปแล้วไม่เมื่อกี้พอน้องไอซ์เนี่ยทิ้งบอมไว้ตอนที่ไลฟ์สดไง
ทิ้งบอมไว้ อ่
ใช่
เออ
า
แล้วคือปิดไลฟ์ผมก็ไม่ได้แก้ตัวเลย
ไม่เป็นไรนี่เรายังมีพยานหลักฐานอีกหลายหลาย
โอ้โหครับ
โอเคขอบคุณน้องกระทิงมากอะบอกลาแฟนๆหน่อย
ขอบคุณ ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมว่าทุกคนนี่ใจได้มากครับมารอตั้งนานนะครับที่จะดูทุกๆคนนะครับมาให้กำลังใจแต่ละคนนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับหวังว่าวันนี้จะมีความสุขกันนะครับสวัสดีครับ
อ่าขอเสียงให้กระทิงหน่อยจ้า ขอบคุณครับอ่า รอ เอาเอาพัดอีกไหมเอาพัดอีกปะเอาเสื้อไปเลย
คือกระทิงตอนเล่นบาสกับตอนนี้สภาพเดียวกันเลย
เออเออ
เหงื่อท่วม
เออ
เราว่างๆนะตอนนี้
น้องวางน้องวาง
เราว่างๆนะ
น้องกั๊บเหลืออีกเยอะไหมอ่ะ เหลือเยอะ
งานค้างเหลือเยอะไหมครับน้อง
น้องกลับมานี่แป๊บนึง
เราสามารถดองงานตรงนั้นไว้ก่อนแล้วออกมายืนคุยกันข้างหน้าแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
เออ มาโชว์ตัวให้พี่เขาถ่ายรูปหน่อย
เบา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 
มาโชว์ตัวให้พี่เขาถ่ายรูปนิดนึง
มา แฟนคลับคือกรี๊ดกันจนแบบคอแหบคอแห้งแล้วครับผมทักทายนะครับ
สวัสดีครับ ไอ้ที่ที่ที่ยืนอยู่นั่นคือรอรับปฏิทินกันแล้วครับ
เออรอรอเจอคุณ
รอเจอคุณ
อ๋อ
เขาอาจจะได้ปฏิทินกันแล้วด้วยซ้ำ
โอเค
ใช่ มี international fan ด้วยคุณ say hi
เออ
อยู่ไหนครับบราซิลทักทาย
หน่อย
นี่ไงธงธงชาติบราซิล
กันหน่อยครับ Olá ครับ Olá
Olá
Olá Olá บราซิล
เออเนย์ม่าร์แล้วก็โรนัลโดเนี่ย
เนย์ม่าร์โรนัลโด ครับผม
เออ
สวัสดีครับ
น่ารัก
คุณกัฟคุณตอนนี้ช่วงนี้คุณทำงานเยอะไหม
ช่วงนี้เหรอครับช่วงนี้ ช่วงนี้ว่างครับ
อ้าวเหรอ
ไม่มีเวลามีเวลาพักผ่อนเลยดิทั้งนั้นอ่ะไม่มีอะไรให้เล่นเลย
ว่าได้ยังไง
ก็ก็มีช่วงนี้เดี๋ยวกำลังจะมีคอนเสิร์ตครับผม
อ่า
คอนเสิร์ตอะไร
ใช่ครับเป็นคอนเสิร์ต
ฝากฝากหน่อยไหม
คอนเสิร์ตอะไร
ได้ครับผมก็ขอฝากคอนเสิร์ตเอ่อ Gulf Phenomenal Concert ด้วยนะครับผมก็วันที่เก้าธันวาคมนี้นะครับสนุกแน่
นี่คือคอนเสิร์ตเดี่ยว
ใช่ครับผม
มี guest ไหมมี guest spoil spoil หน่อยไหมว่าแบบเอ้ยเบาๆมีใครที่พูดได้บ้าง
มี ครับ อยาก spoil มากแต่ว่ารอรอรอติดตาม
พูดไม่ได้ ใช่รอติดตามดีกว่า
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับผม
ได้โอเค
ไปไหมไปเปล่า
ไปไหมเนี่ย พลาดได้ไงก่อน
เออจัดที่ไหน
ใครไปบ้างใครไปบ้างที่เดอะมอลล์บางกะปิครับผม
จัดที่ไหน อ่า
ใช่ครับผม มีใครไปบ้างครับ
โอ้
เนืองแน่นพูดเลย
สุดยอดครับสุดยอด
เนืองแน่น
เดี๋ยวเจอกันครับสนุกแน่นอน
แล้วมีแบบไปต่างประเทศไหม แบบแฟนมีตต่างประเทศอะไรเงี้ย
ต่างประเทศ อ่าถ้าต่างประเทศเดี๋ยวจะมี ยี่สิบห้าธันวาคมครับที่ประเทศญี่ปุ่นอีกรอบนึงครับผมใช่แล้วก
อ่ามี
็
มีใครไปไหมญี่ปุ่น
โอ้โหเฮ้ยมี
ไป
มีนะครับมีนะครับมีนะครับ
แล้วเป็น international fan club บินตามไปเลย
ใช่เอาจริงๆแบบผมเคยไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นประมาณสามครั้ง
ครับ
อ่า
แล้วแบบก็จะมีแบบพี่ๆแฟนคลับชาวไทยแบบบินตามไปแทบทุกครั้งเลยครับ
เออ
ใช่ใช่ใช่น่ารักมากน่ารักมาก
สุดยอดมาก
ผมก็คิดว่านี่แหละ
ใช่น่าน่าจะอยู่ในนี้ด้วยนะ
บริเวณนี้แหละ ใช่ บริเวณนี้แหละไปกันหมดไปกันหมดไปกันจริง
อืม ใช่ใช่ ครับผม
แล้วงานแบบงานการแสดงมีมีให้ติดตามอีกไหมครับ
ช่วงนี้มีอะไรจะให้เราดูไหม
อ่าถ้าการแสดงก็เดี๋ยวจะมีลออจันทร์เนี่ย
นอกจาก อ่า
ภูเนาะ
แหละครับผมต้นปีหน้าแล้วก็ที่เหลือก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับผมก็
เออ
อุบไว้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวน่าจะมีออกมาให้ดูเรื่อยๆครับ
อืม
อะไรนะครับ
ฮะ
ซื้อตั๋วให้หน่อย
จะไปด้วย
ไปไหนครับวันนี้ ไปญี่ปุ่น
เอา
เออ
เดอะมอลล์ก่อนไหม
เอาเดอะมอลล์ก่อนดีกว่า
ตั๋วเดอะมอลล์
เอาเอาวันที่เก้าได้ครับผม
เอาเดอะมอลล์ก่อน
อ๋อมีหมดแล้ว ยังไม่มีไปซื้อได้ครับ
ทำไมเอาตังค์ไปเดอะมอลล์หมดแล้วอ่ะ
ส่งกำลังใจไปแล้วกัน
โอ้โหโอ้โหค่าตั๋วค่าตั๋วแพง
ไปนี่เราไปเราไปญี่ปุ่นแหละ
เอ
ได้ได้ครับ
อ ค่าตั๋วญี่ปุ่นถูก
ใช่เหรอถูกใช่ถูกใช่ไหม
ถูกอะไรนะครับ อะไรนะครับ
ฮะ
คำว่ายกนะทุกคน
หนึ่ง สองสามยก
อ่ะ
ถือว่าไวถือว่าไว
เมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อม
อ้าวไม่เอาเหรอ
ยังเพราะว่าดูดูไม่มองไม่ทัน
ไม่เอาดูนะ
เมื่อกี้มองไม่ทัน
นับเร็วด้วย เอามา
หนึ่ง สอง
ยั
อย่า
งยัง
คำว่ายก
สามยก
อ่ะคุณกราฟคุณเลือก
เลือกเลยครับ
ข้างหลังครับผม ที่เสื้อสีขาวข้างหลัง
คนไหนฮะ ที่กำลังกระดิกมืออยู่
ที่กำลังโบกมืออยู่ปะ
ใช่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 ครับ
ที่บอกมืออยู่ตรงข้างลำโพงใช่ไหม
อ่าใช่ ใหญ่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 
อ่านี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ใหญ่ๆนู่นตรงประตูเหรอ
ไม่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 นี่นี่
ตรงตรงลำโพงใช่ไหมอ๋อสองมือมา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 
สองมือ นี่สองมือใช่ไหมสองมือใช่ไหมมาเอาเลย
อ่ะ
มาเลยครับออกมาเลยมาเชิญหน้าเวทีเลยเซ็นไหม
อ่า
มาเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ใช่ครับผม
อ่าถูกนะถูกคนนะ
อยู่เดือนอะไรครับ
มาตอบคำถามก่อน
อ่าต้องตอบคำถามก่อนลายเซ็นน้องครับ
ต้องตอบคำถามก่อน ว่าอยู่เดือนอะไร
พร้อม รับจากมือ
รับจากมือ
รับจากมือนี่เขาเปิดอยู่นะเปิดอยู่
เฮ้ยแต่ในในไม่ได้เปิดกล้องนะเปิดคำตอบ
อันอันนี้
เปิดกล้องเปิดกล้องอ่ะ
ฮะ
อ๋อ from Korea
Korea
So did you know um
อ่ะ
สวยแล้ว
สวยแล้วอ่ะคุณคุณได้ผมเชื่อว่าคุณทำได้
อ่าอ่า okay.
Just a little bit ด้วย
So ดวงใจเทวพรหม actors อ่า be in at which month? January or February, March or April? Which one? Uh, which month? Um, basically, Gulf say in which month in calendar? Louder.
Loud Louder.
อ่ะเราต้องมีการเฉลยกันแล้วล่ะใบหน่อยใบหน่อยใบหน่อยกลับใบหน่อย
May.
เมย์เย้
The answer is the answer is
The answer is
May.
อ่า
อ่า
โอเค correct
เย้ ขอเสียงหน่อยครับ
อ่า
ส่งซิกจนแบบหน้าจะเบี้ยว
ส่งกันแบบว่าเออ
ก็คือเมื่อกี้ก็คือกับตอบ
อ่าใช่ครับ
อืมอ่ะอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งอีก
ขอบคุณนะครับ
อ่ะอีกสักข้อ
ข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่ง
อีกข้อใช่ไหมครับ
หนึ่งแล้วกัน
อืม
งั้นเอาเป็น อะไรเดียว มีปฏิทินให้ผมสักเล่มหนึ่งไหม
มีปฏิทินให้ผมสักเล่มหนึ่งไหมครับ
หาหาหา
เอาไงดีน้องกัฟ โอ้เมื่อกี้แฟนๆกระซิบมาบอกว่าเอาง่ายๆลูก
เอาง่ายๆครับ อ่ะงั้นผมถามว่า ในรูป นักแสดงดวงใจเทวพรหมสิบคนเนี่ยครับ
อ๋อ
เทศหันหน้าด้านไหนครับ
คือคำตอบอ่ะมีแค่ซ้ายกับขวานั่นแหละ
ใครนะเทศ
คุณแค่จะ สุ่มถูกหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เทศหันหน้าด้านไหนนะครับผม
หันหน้าด้านไหนเข้ากล้องใช่ไหม
อ่าใช่เอาเอาเอาจากเอาจากฝั่งเทศนับนับจากฝั่งเทศ
ไม่ใช่ไหม เทศก็ไม่รู้
น่าจะฝั่งเทศโอเค
พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม ยังไม่ได้ยกเลยครับ
ยังไม่ได้พูดคำว่ายกเลย
เออเพื่อยกเลย
อ๋อตอนยกต้องคำว่ายกดิเอาใหม่
หนึ่งสองสามยก
ยกก่อนบ้างเมื่อกี้
ใช่ยกก่อนครับ
เอาใหม่เอาใหม่
ขออีกทีขออีกทีขอ
เอาใหม่ again again one
อีกทีครับ
ใจเย็นๆใจเย็นจับติ่งหูตัวเองไว้
more
เอาจับจริง
เออ
หนึ่งสองสามยก
อ่ะคุณเลือกอะไรเสื้อเหลืองเหรอไม่ใช่
ใครดีใครดี
คนไหนดี
พี่เสื้อฟ้าแล้วกันครับ
พี่เสื้อฟ้าคนไหนมีมีฟ้าสองฟ้า
มีหรือเปล่า
ปล่อยฉุบแล้วปล่อยฉุบ
ฟังชุบฟังชุบ
เอาแล้วไปยิงฉุบ เป็นการปล่อยฉุบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วล่ะวันนี้เอาล่ะ
เออ ไปได้ไปได้
เอามาครับเชิญหน้าเวทีเล
เชิญครับเชิญครับ
ย
แสดงว่าเป็น inter fan ใช่ไหมครับ inter fan ป่ะ
เอาคนไทยคนไทยครับ
คนไทยมาสิครับมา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 
คือถ้าเป็น
ถ้า
international fan คือยังไง
ถ้าเป็น inter fan อยู่ตรงไหนก่อน
เดี๋ยวไม่ใช่จะลากเทศไมรอนมาคุย
เอ อ
ช่วยกันช่วยกัน
คุณเทศคุณรู้ไหมเนี่ยว่าคุณหันหน้าด้านไหนเข้ากล้องอ่ะ
เออ เทศกำลังก้มหน้าเพราะอย่าทำผมผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน เชิญครับหน้าเวทีเลยฮะ อ่ะทวนคำถามนิดหนึ่ง
อ่ะคำถามมีอยู่ว่า
คำถามมีอยู่ว่าในรูปนักแสดงทั้งสิบคนเนี่ยครับเทศหันหน้าด้านไหนครับ
เอาอันไหนเข้าเอาเอาฝั่งไหนเข้ากล้อง
เออ
มองจากฝั่งของน้องเทศ
ขวาหรือซ้ายแค่นั้นเอง
คือ ถ้านับจากฝั่งเทศคือ
หัน
ถูกต้องครับผม
เออ
ครับพัดพร้อมลายเซ็นจากมือน้องกราฟเองเลย
เออ
นะแต่แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าน้องกราฟต้องกลับไป
ไปเซ็นต่อแล้ว
ทำการบ้านต่อก่อน
ได้เลยครับผม
ขอบคุณมากน้องกราฟขอบคุณครับอ่าต่อไป
นี่
อุ้ยว้าวเหรอ
เรามีคนงานเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอนี่ของนี่เสร็จแล้วเหรอ
มาคุยกันหน่อยได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย มานี่เลยสองคนเลยมานี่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 
มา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 
นี่ เป็นไงคุณเมื่อยไหมเสร็จแล้วทั้งสองคน
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ไหวอยู่ครับผม
<laughs> ไหวอยู่ไหวอยู่
อันนี้คืออาการใกล้แล้ว
ยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมแต่หรอยแล้วมือหรอย
เออ
ครับ
น้องมิ้นเป็นไงครับน้องมิ้นเมื่อยไหม มือสั่นเหมือนกันทุกคน
มือสั่น เออ
แต่ว่าทำเต็มที่
เต็มที่ครับ
ถึงบอกว่าเมื่อกี้แอบเห็นฉบับสุดท้าย
ใช่เขาเขียนเยอะมากนะเขียนอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ
ใช่ จะไม่เหมือนฉบับอื่น
คุณเขียนอะไรในเป็นฉบับสุดท้าย
เขียนเนื้อเพลงมั้งครับเมื่อกี้ผมเห็นยาวแบบ
คุณคุณเขียนว่าคุณเขียนว่า
อยากได้ต้องออกไปต่อแถวใหม่รอบหนึ่ง <laughs> ไม่ได้
อยากได้อะไรครับ ฉบับสุดท้ายอยากได้อยากได้ฉบับสุดท้าย
ฉบับสุดท้ายพี่เขียนไว้เองเหรอครับ เขียนว่าเอ่อเล่มนี้เป็นเล่มสุดท้ายที่พีคเซ็นครับ
อ๋อ
อ๋อคือแบบ
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้ว
ปิดจ็อบปิดจ็อบ
จบแล้วปิดจ็อบวันนี้ปิดจ็อบวันนี้
ปิดจ็อบวันนี้
ก็คือใครที่ได้ไปก็จะได้รับรู้ความรู้สึกที่พีคเซ็นเสร็จฉบับสุดท้ายนะครับผมเสร็จแล้วจ้าอย่างเงี้ยเหรอ
มีความสุขมีความสุขมีความสุข
ความสุขมีความสุขกันไป
นี่ดูสิเดี๋ยวเซ็นไว้อย่างนี้เซ็นไว้อย่างนี้นี่
โหยาวมากนะ
ก็คือทับหัวพีพีไปเลย
ใช่คือจะคาดคาดคิ้วพีพีไปไม่เห็นพี
ไม่ใช่
พีพี
พีนะฉบับนี้
พีพี พีเซ็นทับหัวน้องไปแล้วอ่ะ
พีค พีคเซ็นทับหัวพีพีอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราเอาคืนนะอย่าเราเอาคืนนะโอเคป่ะเออ
มา
ครับผม
อ่ะ เราไปเล่นเกมให้น้องเขาเล่นเกมไหม
แจกพัดนะ
แจกพัด
เหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเป็นตั้งคำถามกันเองบ้าง
คำถามไหม เออ
เดี๋ยวเราจะเล่นเกมแจกพัดทีเนี้ย
สามารถปรึกษากันได้นะ
คิดเกมเลยสองคนนี้ คิดมาเกมมันเลือกผู้โชคดีหนึ่งคน
อะไรดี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  เออ เออลูก ในละครเล่นเป็นลูกใครอะไรเงี้ย เล่นเป็นลูกใครชื่อเรื่องอะไรเอาไปแล้ว เอาแล้วไงลูกใครอ่ะ ดูสูงโอ้โหยากหรือเปล่า เออเอาลองดูลองดูเอามาคำถามคือ
คำถามคืออยากจะถามทุกคนว่าดุลอับสรเป็นลูกของใครครับ
ดุจอัปสรเป็นลูกของใครครับ รู้ไหม รู้ไหม รู้นะ พร้อมไหมเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณดูนะว่าคุณจะเอาใครนะ สามสองยก คนไหนฮะมองทันหรือเปล่าน้องพี
ดูทันไหมเนี่ย
น้องพีมองทันหรือเปล่า ที่โบกมืออยู่ คนไหน หรือไหนเอาไหนดี
ซ้ายขวาอ้าว มองไม่เห็น
ไม่ แล้วเมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อม
อ่ะเราเริ่มใหม่เริ่มใหม่มา
เมื่อกี้ซ้อม ให้ช่วยกันดูขออีกรอบหนึ่ง สามสองยกยังยังเมื่อกี้ยกก่อนเมื่อกี้ยกก่อน
เห็นนะ
เห็นฉันเห็นนะอย่านะ
เห็นนะว่าพวกเธอโกงกันห้ามโกงนะจ๊ะ
ใช่ห้ามโกงนะจ๊ะสามสองยก ใคร
วิชวน
เสื้อดำที่ใส่แม
เสื้อดำที่ใส่แมส
สเสื้อดำที่ใส่แมส
เสื้อดำที่ใส่แมสคนไหนเอ่ย
นี่เหรอ
ชูแสดงตัวหน่อยครับ
ที่ทำ
ใช่ไหม
นี่เหรอ
ถูกต้องมาเชิญหน้าเวทีเลยครับตอบคำถามก่อนนะยังไม่ได้รางวัลนะไม่ใช่อะไร
มาได้
ตอบคำถามกันก่อนอย่าลืมอย่าลืม
ไม่แค่นี้ก็ฟินแล้วไง
แค่นี้ก็สุดยอดน่ารักละ
ชื่อชื่ออะไร รู้ใช่ไหม คุณจะคุณคุณรู้คำตอบใช่ไหมคุณสองคนอะโอเค
ถ้าคุณถามแล้วคุณไม่รู้เฉลยก็
<laughs> คุณคุณต้องคุณต้องเฉลยแล้วนะคุณอย่าลืมนะ ตัวดับสองเป็นเรื่องของใครครับ เดี๋ยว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 คือ อ่าคนเดียวใช่ไหมเป็นเรื่องของคนคนเดียวใช่ไหมโอเค วิไลลำพาถูกต้องไหมจ๊ะถูกต้องอ่าเก่งมากขอลายเซ็นสองคนเลยได้ไหมครับ
นี่ไงสองคนไง
อ่า
ตอนขณะนี้นะครับเราปล่อยผู้โชคดีลำดับล็อตสุดท้ายมาแล้ว
สี่ร้อยหนึ่ง
ถึงห้าร้อย
หรอ
ซึ่งตอนนี้คือจนถึงหมายเลขห้าร้อยอยู่ในบริเวณนี้ละ
อ่า
อ่า
อ่าน้องมิ้นคิดคำถามอีกคำถามหนึ่ง
อีกสักหนึ่งคำถามอีกสักหนึ่งคำถาม อะไรก็ได้แต่อย่าให้พี่ยูโรผมร่วงไปข้างล่าง อะไรก็ได้
<laughs>
คำถาม
คำถาม พี่ยูยูโรเล่นเป็นอะไรไม่มีใครตอบได้เพราะพี่ยังจำไม่ได้เลยว่าพี่เล่นเป็นอะไร ลูกของ
เดี๋ยว
อาศิระ
เออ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 คำถามมีอยู่ว่าน้องมิ้น
ว่า
ถามใหม่สิเมื่อกี้ อาศิระเป็นลูกของใคร
เป็นลูกของใคร
คุณพ่อเป็นใคร อาศิระคุณพ่อเป็นใคร
ใช่
พร้อมไหม
พร้อมนะรู้รู้คำตอบไปแล้วใช่ไหม
ยังเหรอ
ยังด้วย
รู้ไหมรู้คำตอบป่ะอาศิระเป็นลูกของพ่อคนไหน
ขอเวลาคิด ไป
ฮะ อ๋อใบ้ใบ้เดี๋ยวเขาให้มาใบ้ดีกว่า พร้อมไหมพร้อมไหม ไม่พร้อมเหรอเอา search อยู่ใช่ไหมเปิดเปิดอยู่ว่าเป็นเรื่องใคร
แป๊บนึงนะครับ Google อยู่ นะครับ
<laughs> ใครเป็นคนเล่นใครเป็นคนเล่น
เออ
ไม่อ่าคนอ่าคำใบ้คำใบ้คำใบ้
เอาคำใบ้ไหมฮะ คำใบ้เอ่อคุณพ่อ อาศิระเป็นพี่ชายใหญ่คุณพ่อก็เป็นเหมือนกัน
โอ้ยก็คือเรื่องแรก เรื่องแรกของ เรื่องแรกของจุฑาเทพ
ถ้าถ้าจะเอาชื่อเลยใช่ป่ะฮะชื่อนักแสดงที่เล่นเลยใช่ไหม
คุณอาจจะได้แบบไหนอ่ะ
เอาเอานักแสดงที่เล่นเลยก็ได้
อ๋อชื่อนักแสดง
ใบ้ชื่อนักแสดงแต่ให้ตอบชื่อตัวละคร
อ่าโอเค
โอเคชื่อนักเอ่อพี่เกรซครับพี่เกรซเล่นเป็นคุณพ่อ
พี่เกรซเล่นเป็นใคร
อ่าเท่านั้นเลย
นั่นแหละ
ตอนนี้ Google ง่ายแล้วทวิตเตอร์ Google ง่ายแล้ว
ชื่ออะไร รู้ยังรู้ยัง Google ได้ยัง
เอ้ย
พ่อไง เริ่มโอเคโอเคโอเค
มา นับเลย
สามสองยก